ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวกล่องพัสดุนะ
อันนี้
กล่องพัสดุอ่ามีคนน้อง
ฉันไม่รู้จริง
มันปีมีกล่องเดียวแล้วก็กล่องไม่ค่อยหน้าตาไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่า
อยากต่อว่าอะไรฉัน
ในเนี้ย มันจะ
ก็ต่อว่ามาเลยค่ะ
ห้ามดูแต่หน้าตานะคะ ดู ดูที่การกระทำไอ้ดูที่
หล่อนเป็นยังไงบ้าง
ตัวของอ่าพัสดุ
เมื่อรู้ความจริงที่แม่ของหล่อน
วัสดุวัสดุพัสดุอะไร มีคนเรียกกันเยอะนะวัสดุอะเออก็ไม่เป็นไร
ชีวิตของฉันมีความสุขดีมาตลอด
นี่ค่ะ นี่อันนี้หน้าตาก็ไม่ค่อยสวยแต่ว่า
ฉันไม่เคยอยากรู้เรื่องของแม่
เออเขาบอกว่าสกุชชี่
จะรู้หรือไม่รู้
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบ
ท่านก็ได้ตายไปแล้ว
ไหน สกุชชี่แบบไหนนะคะ
แต่หล่อนยังมีพี่ชาย
ก็เลยจะมา
มีพ่อ
เออเอ้ย จะมารีวิวเอ่อ
ตระกูลรพีพันธ์
กล่องพัสดุก็จะมาเปิดพร้อมกันอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะแต่มันเป็น
รวยระดับประเทศ หล่อนรู้ไหม
เป็นคาบๆอะ
นาทีนี้
นี่ มันเป็นตัวนี้ใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ
มีแต่ความรู้สึกของคุณ
อ่าในนี้เป็นสกุชชี่ก็
ที่สำคัญกับฉัน
ต้องเพราะว่าเป็นคนชอบสกุชชี่เหมือนกันนะ อ่ะ งั้นเรามาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ
คิดอะไรก็พูดออกมาสิคะ
เปิดเลยนะ นี่อันนี้เป็นเสียงปาดิวรดานะ
พูดออกมาเลย
เอ่อ มัน เปิดเลยนะอ่าเปิดแล้ว เปิดแล้ว แต่ว่าจะเปิดตัวด้านใหม่
ช่างมันเถอะ ฉันไปนอนดีกว่า
นี่อย่างเงี้ย ตัวนี้ อุ้ย
คุณยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ในนี้น่ารักมากเลยอะ
อะไรของหล่อนเนี่ย
อ้าวหาหายไปไหน
ฉันทำตามที่คุณแม่สั่ง
คือไม่เข้าใจนะ
ถ้าวันนี้คุยไม่จบ เราจะไม่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะ และนี่นะคะแล้วก็
ก็ฉันเป็นลูกสาวบ้านบำรุงประชากิจ
ได้สกุชชี่นะ แต่ว่าไปใส่กล่องที่
ฉันอยากเป็นมาตลอด
มันอันนี้ใส่กล่องใหม่
อยากเป็นมาตั้งแต่เด็ก
ใส่กล่องของ ที่บ้านเรา อ่า
พอถึงเวลานี้ที่ฉันได้เป็น
เปิดกันเลยมันปิดไม่ค่อยสนิทนะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
ฉันก็หวงแหนความรู้สึกนี้
อ่ะ เป็นเลยนะ
ฉันอายที่จะบอก
นี่ โอ้โห
ว่าฉันเป็นคนเด็กที่ถูกเขาเก็บมาเลี้ยง
สวยมาก อุ้ยนี่มันสวยจัง
อาย
อันนี้ไม่ค่อยสรุปนะ แต่ว่า มันก็ดีนะ
เด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยง
ดับดับ ต้องมีคนเล่นแล้วเนี่ย
กับเด็กวัด มันต่างกันตรงไหน
<laughs> อุ้ยน่ารักมากเลยช็อกโกแลต
เหมาะสมกันดีนี่ ไม่เห็นน่าอายตรงไหนเลย
หอมมาก อ่ะ อยากให้ดม
ฉันไม่ได้ทำเพื่อปกป้องครอบครัว
ดูอันต่อไปนะ ก็จะเป็น
ฉันไม่เคยคิดที่จะหลอกคุณ
อุ๊ยอันนี้สโลว์อยู่นะ
ฉันแค่ไม่อยากยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็นก็เท่านั้น
ดูใหม่นะ อุ้ยมันสโลว์จริงๆอะ
แล้วบารมีกับสุรนีล่ะ
นี่ยังหอมอีกด้วยนะ
ทำไมถึงไม่ยอมแต่งงานกับฉัน
อืม อันนี้เอ่อ
คุณบารมีเธอรักกับคุณพนิษฐ์มาก
ลอกแล้วแต่ว่า มันก็น่ารักค่ะ
ส่วนคุณบุ
ตามมาด้วยเออไม่งง
เธออยากสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเท พ
น้องที่เขาฝากมาเขาก็อาจจะ
เรื่องแต่งงาน
นี่อันนี้อุ๊ยอันนี้น่ารักมาก
คุณแม่เป็นคนขอให้ฉันทำ
คิตตี้น้องทำเองหรือซื้อมาคะ
ส่วนคุณพ่อ ท่านสั่งให้ฉันดูแลคุณอย่างดี
อยากให้ทักมานะไอ ดีไลน์สองสามสองสาม
ให้ฉันถือเป็นหน้าที่
I M I M เลยค่ะ
ท่านห่วงคุณมาก
นี่มาดูอันนี้ อุ๊ยอันนี้นิ่มมาก
ไม่ได้รังเกียจคุณเหมือนที่คุณดวงสวาทพูด
แต่ไม่สโลว์ไม่เป็นไร ไม่ดีอันนี้อ่ะเป็นไง
ไปค้นที่บ้านนะ
อันสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
จดทะเบียนรับหล่อนเป็นลูกบุญธรรม
เยอะมากเลยสกุชชี่
เพื่อหลอกฉันออกจากท้องเลยนะ
น้องซื้อมาหรือทำเองทำไมมันเยอะขนาดนี้
คุณจะเชื่อเอกสาร
อันนี้จะ
หรือว่าเชื่อความรู้สึกล่ะคะ
ดีเท่าไหนก็ดูกัน ว้าว สโลว์มากเลย
ที่บ้านนั้นตั้งแต่เด็ก
น่ารักอะ
ถึงฉันไม่ใช่ลูกสาว
หอมมากเลย
แต่ฉันก็ไม่ใช่คนใช้
หอมหอมนะ หอมมาก โอ้โห อุ้ยน่ารักมากเลย นะคะ แล้วก็
ความรู้สึกระหว่างเรา
ในที่สุดวันนี้นะคะ ก็ได้มารีวิว
มันเกิดขึ้นมาด้วยตัวเรา
อ่าที่จริงน้องก็ส่งมานานแล้วแหละแต่ว่า
ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นใคร
ก็อยากให้มาเปิดพร้อมกัน ไม่มีโอกาสได้
เราต่างก็หาความหมายของกันและกันจนเจอ
อ่ะ แบบ มามา เอ่อ มาสอนแบบนี้ไง ก็ติดตาม YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ ไอดีไลน์นะคะก็
ที่ฉันเลือกคุณ
สองสามสองสาม
ยอมให้ตัวเองเดือดร้อน
I M I M นะ
อะไรนี้
ก็ติดตาม YouTube นะคะ ใครอยากให้ทักมานะนี่
เพราะว่าคุณคือครอบครัวของฉัน
อยากให้ทักมาเลย ทักมานะคะ ใครที่รู้ รู้ตัวแล้ว อ่ะ ต้องมีคนเดียวเท่านั้น อ่ะ ส่งมานะ อย่าล้อเล่นกันนะคะ อย่าไปด่ากันในคลิป เอ้ย ด่ากันในใต้คลิป น่าจะไม่ดีนะ มันก็เหมือนคำด่าใช่ไหม ก็เป็นคำด่า ก็คือด่านะ อ่ะ เอาวิอันนี้ชอบอันนี้มากกว่านะ น่ารักดี จิ้วจิ้ว สวัสดีครับ ผมชื่อ อืม อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อมันนะ <laughs> อ่ามาตั้งชื่อกันก่อน อันนี้ อ่า เดี๋ยว มาดูอันนี้กันก่อน อันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดี มันก็น่ารัก มันสโลว์ด้วยนะ เอ่อ ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ
เรายังกอดกันเหมือนเดิมได้ไหม
ป๊อกกี้หรือเปล่า เออป๊อกกี้มันอ้วนๆหนึบๆหนับๆดีนะ ก็ป๊อกกี้แล้วกัน ป๊อกกี้นะคะ ตัวนี้ชื่อป๊อกกี้ ป๊อกกี้ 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 ป๊อกกี้นะ อืม ป๊อกกี้ เอ๋ย ป๊อกกี้จ๋า สวัสดีครับ ผมชื่อป๊อกกี้นะครับ
เราจะเข้าซอยโดยไม่มีอะไรค้างคาใจใช่ไหมคะ
นี่ผมอะ มา ผมมาเมืองไทยเนี่ย สนุกเลยล่ะครับ ก็ป๊อกกี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ว่าไงคะ
บ๊ายบาย อ่า ไปดูตัวอื่นนะคะ <laughs> ตลกดี มีพวงกุญแจหมดเลยนะ เป็นพวงกุญแจ โอ๊ย เดี๋ยวนะ
ชีวิตคู่อย่าพูดคำว่าไม่มีอะไรทั้งๆที่มี
อุ๊ย
อย่าปล่อยให้ความโกรธอยู่ข้ามวัน
อีกแล้วมันแบบเกรงไง
มีอะไรก็คุยกันให้จบ ทะเลาะกันให้จบ
ใจร้า
ยิ่งทะเลาะกัน
ยปล่อย
ก็ยิ่งเข้าใจกันมากขึ้น
นี่ได้แล้วทำเป็นอยู่แต่ว่าวิกล้องมันกลัวมันสั่นไงเพราะว่าที่หนีบกล้องนะ
ได้พูดกันเข้าใจ
กลัวกล้องมันแบบโอ้โหมันมันจะมองไม่เห็นนะดิ เอาตั้งชื่ออะไรดี อ่าอย่าเสียเวลา สีเหลืองน่ารักมากเลย กล้องไอ้ในกล้องอะสีกล้องมันโอ้โหซีดมากค่ะ แบบมันเป็นสีแบบเหลืองๆอ่อนใช่ไหมเป็นแบบเหมือนสีไข่ แต่ในสีจริงอะมันคือแบบ สีส้มเลยอะ สีส้มเลยนะ เหมือนสีส้มเลย แต่ในกล้องเนี่ยสียังกับ สีเหลืองอ่อน นี่มันจะสีส้มเข้มแบบโอ้โอ้โหแบบน่ารักมาก ต้องชื่ออะไรอย่าเสียเวลา เอาเอาตั้งชื่ออะไรดี เอ่อ เจลดี้ไหมมันไอ้ไม่ดีกว่า
ฉันไปทำงานก่อนนะ
เอ่อมันไม่ค่อยเหมาะเจลดี้
ชนะ
ตั้งต้องตั้งชื่อให้มันน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับ ตื่นเต้น
เอ่อเอาอะไรดี
คิดจะมีน้องสาว
โจ
คุยกันเถอะ
อี้ โจอี้ไหมคะ
ฉันต้องไปทำงาน
ไม่เอาดีกว่า มันแบบ
คุณอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหมคะ
เหมือนมีคนตั้งชื่อนี้
ชนะเป็นเพื่อนของฉัน
มีคนเครื่องอย่างดีมาก
แล้วก็เป็นพี่ชายของหล่อน
อ่ะ ในกล้องซีดมาก โอ้โห มาก
เจอกันโรงแรม
มากจนทนไม่ไหว
คุยกัน
เราเอ่อตั้งชื่อว่า
ไอ้น้องเขย แกเป็นน้องเขยฉันแล้วนุ้ย
เซลดี้ เออ เซลดี้ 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 เซลดี้นะ เซลดี้ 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 เอาเซลดี้แล้วกันนะคะ เซลดี้ อ่า เซลดี้นะ เซลดี้ สวัสดีครับ ผมชื่อเซลดี้นะครับ ผมจะมาบอกว่า คืออย่างนี้ครับ วันนี้มากับพี่อิมอ่ะ สนุกสนุกเลยครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีค่ะลาลาลา อ่าไปดูตัวอื่นนะคะ เอ่อสองตัวเอาไปแล้วสองตัวก็คือสองตัว ต่อไปก็จะเป็น อ่า เอ่อ เค้กหน้าใส
คุณจะต้องมาอีกนานไหมคะเนี่ย
ตั้งชื่อให้มันแบบ อุบอุบอวบมันอวบมากเลย
เจอน้องครั้งแรก
เออ
น้องก็ต้องแต่งงานกับไอ้หลัง
เอลดี้ เอลดี้
พี่ไม่เคยมีพี่มีน้อง
ซอซอปปี้
แต่จู่ๆก็มี
ก๊อปปี้ เออ ก๊อปปี้นี่ดี
แถมยังโตเป็นสาว
ก๊อปปี้ ไม่ใช่ก๊อปปี้เลยก๊อปปี้ละ
แล้วก็สวยมากๆอีกด้วย
เอ่อ
งงเลยนะเนี่ย
เอา เอ้ยแม่เอาเท้าขึ้นมา
คุณแน่ใจเหรอคะว่าแม่เรียงตายแล้ว
แมวจี้อ๋อโอเคค่ะ
ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้น
คืออย่างนี้นะ
ราวปะติดปะต่อขึ้นมาเอง
อันนี้ก็โอ้โหโอ้โห
พ่อผม เอ้ย
จี้ไหมจี้จีจี้
พ่อของเราจะเป็นคนยืนยันจ้ะ
เอ จีจี้ก็ดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยตั้งชื่อน่ารักมัน
ท่านคงไม่ได้ตั้งใจมีภรร่ยาเป็นชาวป่าชาวดง
เอ ออะไรดี
คงเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ
ป๊อปปี้ป๊อปปี้เอาป๊อปปี้น่ะดี
ไม่หรอก
จำชื่อได้ไหม
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆพ่อคงไม่สร้างปาฏิหาริย์หายวันหายคืนอย่างที่พี่เห็นหรอก
ป๊อปปี้นะป๊อปปี้อ่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อป๊อปปี้นะครับผมมากับพี่อิมอ่ะก็ต้องบอกเหมือน
หายวันหายคืน
อ่า อ่าอ่า ต้องบอกเหมือนกับคนเมื่อกี้นะครับก็
ท่านป่วยไง
ผม
ท่านป่วยมาตลอด
ผมก็ต้องฝากขอบคุณนะครับ
ก็เพราะว่าท่านป่วย
เมื่อกี้ผมเจ็บมากเลยผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ถึงได้ทิ้งแม่เรียงมาไว้ที่ปางไม้ จนแม่เรียงต้องพาน้องมาตามหาท่านที่พระนคร
จำได้ไหม พอแล้วพอแล้วเยอะละ จำชื่อไม่ได้แต่อันนี้จำชื่อได้
พี่อยากให้น้องไปหาพ่อด้วยกัน
ปักกี้นะปักกี้แต่อันนี้จำชื่อไม่ได้เลยเจลซี่เหรอ
ไปให้เร็วที่สุด
เซลดี้เออเซลดี้
ก่อนที่จะสายเกินไป
อ่ะ ก็ต้องบอกเหมือนเซลดี้ละค่ะเซลดี้นะเซลดี้เซลดี้ อันนี้ชื่อ ดิสนีย์เออดิสซี่ดิสซี่ดีกว่าสวัสดีครับผมชื่อดิสซี่นะครับบ๊ายบาย พูดแค่นี้เหรอลูก
น้องสาวคุณคนนี้จะแบ่งครึ่งทั้งสมบัติ ความรัก แล้วก็ทุกอย่างที่คุณมีค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น อ่าอันนี้เอาตั้งชื่อว่า แมมมี่แล้วกันนะคะมัน อ่าเอาแมมมี่ซิมพูน่ารักมากเลย ต่อไปอันสุดท้ายนะคะเคลสุดนะละเล่นเสียใจหมดเลยใช่ไหม อันนี้ชื่อ แจงแจงแจงจี้แจงจี้แจงจี้นั่นแหละเออแจงจี้โอเคค่ะแล้วก็หมดแล้วนะ หมดแล้ว เหลือเป็นอ่ะพลิกหน้า พลิกหน้าก่อน ขอไปพลิกหน้ามันก่อนจัดให้มันสวยๆก่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้แล้วนะนี่จัดสวยมากโอ้ย โอ้ยโอ้ย ต้องไปติดกาวไหม <coughs> แล้วใครนะคะก็ไม่สบายช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะมาสอนวิธีเอ่ออ้างไม่อยากไปโรงเรียน นะคะก็ ถ้าสมมติว่าแม่มาถามบอกว่า วันนี้ตอนเอ่อเอ่อเช้านี้อ่ะต้องไปโรงเรียนนะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะหรือว่าต้องไปโรงเรียนนะแม่บอกมาปลุกอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้าแล้วก็แบบบางคนก็อาจจะ เครียดเกลียดไปโรงเรียนนะคะก็จะมาสอนอ่าแต่ว่าอย่าเอาไปใช้นะคะเดี๋ยวโอ้ผู้ปกครองของเด็กๆเขาก็จะเออเขาจะด่าพี่อ๋อพี่ไม่เกี่ยวนะคะพี่ไม่เกี่ยวนะพี่อิมไม่เกี่ยว ซับไม่ แบบพี่ซอฟอ่ะก็ กลัวเหมือนกัน <laughs> อ่าพี่เอ่อ อิ่มนะคะก็ อิ่มจะบอกว่าถ้า เดี๋ยวจะมาสอนแต่ว่า เนาะคืออย่างนี้แต่อย่าเอาไปใช้กันนะไปเอ่อขี้เกียจไปโรงเรียนไม่ดีนะคะก็ ไปดีอ่าไปทุกวันจะได้สมองเร็วนะจะได้เรียนรู้ภาษาไปด้วยเดี๋ยวเราจะ พูดง่ายก็งอโองูไม่เอกนะคะเดี๋ยวเราจะโง่ทำให้สมองไม่ดี
นี่นั่งจมมาแบบนี้สองวันแล้วนะ
นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนแต่ว่ามาสอนเพื่อ เอ่อ
คุณชายคะ คุณชายนี่ใช้ไม่ได้จริงๆเลยนะคะ
เพื่อการสร้างสรรค์นะคะสร้างสรรค์ป่าอ่าบอกไปให้ทุกคนมาดู
คุณชายตามยายดวงไม่ทันจริงๆ ปล่อยให้หนีไปได้ยังไงคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
นี่นั่งพร่ำครวญแบบนี้แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา
ค่ะแล้วก็จะกลับมาแล้วนะเอ่อคือ
คุณนี่มันไม่สู้คนเลยจริงๆนะ รีบไปเก็บกระเป๋าเดี๋ยวนี้เลย
จะมาสอนแบบนั้นเพื่อ
ไปตามลูกสาวผมกลับมา
สร้างสรรค์สร้างสรรค์คือสร้างสรรค์
ไปตอนนี้เลยเหรอครับ
ก็ตอนนี้เลยสิโถจะรออะไรเล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อที่เอ่อ
โถ่เอ้ยนี่ คุณนี่
ได้ดูแต่แบบพวก
ไม่บอกทุกอย่างเลยใช่ไหม
นี้ไม่มีอะไรสนุกทำก็เลยให้ทุกคนดูแล้วมันก็สร้างสรรค์ ทุกคนดูนะคะว่ามันต้องสร้างสรรค์หรืออะไรมันจะสร้างสรรค์ก็คือถ้าเรา
ชาย ชายจะไปไหนคะ
สร้างสรรค์ แบบ
ยายดวง
สร้างสรรค์แล้วคนในประเทศนี้ก็จะแบบ
นี่แกหนีไปหาไอ้สลันมาใช่ไหม
แต่มีมีแต่ความสุขไม่ทุกข์ใจอะไรอย่างนี้ก็แบบตลกตามไปด้วย
ดวงไม่ได้ไปหาสลันค่ะ ดวงแค่ไปจัดการธุระนิดหน่อย
เดี๋ยวจะมาสอนแบบนั้นละค่ะ
ตอนนี้
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะลาไปด้วยสกุชชี่นะบาย
ธุระดวงก็เสร็จสิ้นแล้ว
ที่คุณกลับมา
มีกี่อันนะ สองสาม
เพราะคุณไม่ได้รักเขาแล้วใช่ไหม
สี่ห้าหก หกอันนะคะก็ขอบคุณน้องมากให้น้องทักมาด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฉันก็ไม่ได้รักมันเหมือนกัน ฉันรักพ่อเราเอง